สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง นายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แกงเปอะหน่อไม้เห็ดเผาะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือหน่อไม้ต้ม เห็ดเผาะ หมูสามชั้นหั่นชิ้น ฟักทองหั่นชิ้น กระชายพริกกระเหรี่ยงข่าหั่นแว่นตะไคร้หอมแดง ใบแมงลัก ผักขะแยง ผักชีฝรั่ง เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู ข้าวโพดอ่อน น้ำใบยะนาง น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส ข้าวเบือ ทำการโขลกกระชายหอมแดงพริกกะเหรี่ยง เอาแค่พอหยาบๆนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นำหม้อตั้งเตา แล้วนำน้ำใบยะนางใส่ลงไปในหม้อนะครับ แล้วทำการเปิดไฟเลยนะครับ เมื่อน้ำใบยะนางเริ่มที่จะร้อนแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำ พริก กระชายหอมแดง ที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะปล่อย ตั้งต่อไป ให้น้ำเริ่มร้อนนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตั้งต่อไป ให้น้ำ ใบยะนางของเรา เริ่มร้อนนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาจนน้ำใบยะนางเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ เห็ดเผาะนะครับ ที่เราเตรียมใส่จานไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย หน่อไม้ต้ม ที่เราฝานไว้เป็นเส้นนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนสักเล็กน้อยนะครับ ให้หน่อไม้เรา จม กับน้ำใบยะนางนะครับ ก็ทำการคนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ เห็ดหูหนู แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะนำตะไคร้ที่เราหั่นไว้นะครับ กับข่าหั่นแว่นใส่ลงไปนะครับ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ทำการคนทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การทำแกงเปอะหน่อไม้ก็ทำไม่ยากนะครับ พอดีช่วงนี้เรามีเห็ดเผาะ เราก็จะใส่เห็ดเผาะเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไป ทำการคนทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำข้าวเบือนะครับ ที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปนะครับ ถ้าจะให้ข้น มากเราก็ใส่ลงไปตามชอบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำฟักทองที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ใส่ลงไป แกงเปอะหน่อไม้เครื่องก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบฟักทองก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็คนทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติดูนิดนึงว่าที่เราปรุงไว้ได้ที่หรือยังนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเห็ดนางฟ้านะครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป อย่างที่บอกนะครับ เครื่องจะเยอะนิดนึงนะครับ การทำแกงเปอะ ใครไม่ชอบส่วนไหนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับ นี่เมื่อเราคนคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติดูอีกนิดนึงนะครับ ว่าขาดเหลืออะไรหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำฝามาปิดไว้ปล่อยต้มต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ แกงเปอะของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ ผักขยง กับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็คนทั้งหมดให้ เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ผักเราโดนความร้อน ให้สลดหน่อย ตอนนี้แกงเปอะของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำฝามาปิดแล้วก็จะปล่อยตั้งต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะมาเปิดฝา ต่อไปเราก็จะนำ พริกนะครับ ลูกโดดใส่ลงไป ก็เพิ่มความเผ็ด เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไป เมื่อใส่ใบแมงลักลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ คนให้ใบแมงลักเรา สลดนิดนึง แกงเปอะของเราก็เสร็จแล้ว พร้อมที่จะตัก เสิร์ฟได้แล้วนะครับ น่าทานมากๆเลย สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ